สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chonnipa seehawimol ม.5/16 เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอารยธรรมเมโสโปเตเมีย อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ เมโสโปเตเมียเนี่ยตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติส ปัจจุบันคือประเทศอิรัก คำว่าเมโสโปเตเมียหมายถึงดินแดนระหว่างแม่น้ำ <coughs> ทำให้ที่นี่มีดินอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก จึงเกิดการตั้งถิ่นฐานและสร้างเมืองขึ้นมาค่ะ ชาวสุเมเรียในเมโสโปเตเมียเป็นผู้คิดค้นอักษรคูนิฟอร์ม ซึ่งเป็นระบบอักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลก พวกเขายังพัฒนาระบบการชลประทาน ทำให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่อง และยังมีสิ่งก่อสร้างสำคัญ เช่น ซิกกุรัต ที่เป็นทั้งศาสนสถาน ศูนย์กลางของเมือง ต่อมาชาวบาบิโลเนียได้สร้างกฎหมายฮัมบูรานี ซึ่งเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรฉบับแรกๆของโลก ช่วยจัดระเบียบสังคมและแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าด้านการปกครองค่ะ อารยธรรมเมโสโปเตเมียจึงไม่เพียงแต่เป็นแหล่งกำเนิดเมืองเล็กๆเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของภาษา กฎหมาย เกษตรกรรม ศาสนา ที่ส่งอิทธิพลต่ออารยธรรมอื่นๆจนถึงปัจจุบันค่ะ